จ้ามื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งเนาะจ้าก็มานำเสนออีกหนึ่งเมนูมื้อนี้ก็จะเป็นยำเล็บมือนางจ้าใส่หมูยอแล้วก็เห็ดหูหนูขาว เป็นไงจ้าหน้าตาน่าทานบ่คะเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการทำกันเลยนะจ้า อันนี้นะจ้าก็จะเป็นส่วนประกอบของยำเล็บมือนาง หลักๆของเฮานะจ้าก็จะเป็นเล็บมือนาง เล็บมือนางเนี่ยจ้าหลังจากที่เฮาเอาไปหั่นแล้วเฮาก็ต้องเอาไปลวกให้มันสุกซะก่อน แล้วก็จะมีเห็ดหูหนูขาวจ้า อ่า ขึ้นฉ่าย อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะจ้าแล้วก็หอมหัวใหญ่บักนาว อันนี้จะเป็นแครอทที่เขาจะเพิ่มสีสันเข้าไปให้มันน่าทานยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีหมูยอจ้า หมูยอนี่เขาก็ต้องหั่นซะก่อน แล้วก็จะมีอ่าพริกสด อันนี้ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็เพิ่มเข้าไปหลายๆเอาเด้อจ้า ก็จะมีเครื่องปรุงรสต่างๆอ่าแล้วก็จะมีอ่านี่ก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองจ้า รสชาติของยำนะจ้ามันจะออกลักษณะเปรี้ยวหวานมันยังสิได้ถึงพริกถึงขิงถึงใจอย่างขนาดเลยจ้า เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีการทำกันเลยนะจ้า ขั้นตอนต่อไปนะจ้าเดี๋ยวเราก็สิมาหั่นหมูยอ หั่นเป็นชิ้นๆลักษณะแบบนี้นะจ้า ตอนบางตอนหนานี่ก็แล้วแต่ผู้มักนะจ้า เราก็หั่น แบบนี้นะจ้า หลังจากนั้นจ้า เราก็สิเอาเห็ดหูหนูขาวเนี่ย อ่ามาหั่นเห็ดหูหนูขาวนี่เด้อจ้าเราจะซื้อมามันจะเป็นแบบอบแห้งแต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาแช่น้ำเราบ่ต้องแช่โดนเพราะว่ามันจะเปื่อยให้เราแช่แป๊บเดียวจ้ามันก็ ฟูขึ้นมาละ ให้ตัดตรงนี้ออกพร้อมนะจ้า อันนี้มันจะแข็ง อันนี้เราให้เอาทิ้งไปเลย หั่นชิ้นพอคำนะจ๊ะบ่ต้องหั่นใหญ่เกินไป หลังจากที่เราหั่นเห็ดหูหนูแล้วนะจ๊ะเราก็จะตามด้วยอันนี้จะเป็นเล็บมือนางอันนี้ก็เหมือนกันจ้ะให้ผ่าครึ่ง ให้หั่นแค่พอคำ ประมาณเนี้ยจ้ะ บ่ต้องตอนใหญ่เด้อจ้ะเดี๋ยวสิบ่กล้าอ้าปาก หลังจากที่เราหั่นแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็สิเอาไปลวก ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะบ่ได้ยากเฮ็ดกินง่ายๆ นี่เด้อจ้ะหลังจากที่เราหั่นแล้วแล้วบัดทีนี้เดี๋ยวเราสิเอาไปลวกจ้ะ เอาไปลวกน้ำร้อนแล้วเราค่อยเอามาปรุงรสกันนะจ้ะ บัดทีนี้เนาะจ้ะเราก็สิเอาหมูยอที่เราหั่นไว้แล้วลงไปลวก บ่ต้องลวกโดนเด้อจ้ะเพราะว่าหมูยอเนี่ยมันก็สุกมาแล้วล่ะเพียงแต่ว่า เราต้องการลวกเพื่อให้มันแบบเออ มั่นใจขึ้นมานิดนึง ซ้ำนี่ก็พอแล้วจ้ะแล้วก็เท้าขึ้นมา การเท้าขึ้นคือการ เนี่ยตักออกจากน้ำ หลังจากเราลวกหมูยอแล้วนะจ๊ะบัดทีนี้เราก็สิเอาเห็ดหูหนูขาวลงไปลวก ส่วนเล็บมือนางเนาะจ้ะเราสิลวกที่หลังเพราะว่ามันเป็นของคาวเราก็ต้องลวกที่หลัง อันนี้ก็บ่ต้องลวกโดนเด้อจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเปื่อย แป๊บนึงจ้ะ อันนี้ก็สุกแล้วจ้ะ ต่อไปนะจ้ะก็จะเป็นเล็บมือนางเราก็จะเอาลงไปลวก รอแป๊บนึงนะจ๊ะ อันนี้ก็ไม่ต้องลวกโดนนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวมันสิเปื่อย มันก็สิบ่แซ่บให้มันหนึบๆเล็บมือนางเนี่ยเนาะจ้ะพอลวกเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราต้องเอาไปล้างน้ำเย็นเพราะว่ามันจะได้แบบบ่เป็นเหนียวเหนียวหนืดๆเนาะจ้ะ ซ้ำนี่ก็สุกแล้วจ้ะ หลังจากนั้นเนาะจ้ะเดี๋ยวเราก็สิเท้าออกแล้วก็เอาไปปรุงรสกันจ้า ต่อไปเนาะจ้ะเราก็จะได้เฮ็ดน้ำยำบัดนี้เรามาตำพริกกันซะก่อน อันนี้พอดีว่าสาวอีสานเนี่ยเพิ่นมักเผ็ดเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยแบบต้องใส่บักพริก รสจัดแหน่จักหน่อย อันนี้พริกเนี่ยจ้ะเราที่ตำบ่ให้ละเอียดหลายปานใดก็ได้แล้วแต่ นี่ก็โอเคแล้วจ้ะ บัดทีนี้นะจ้ะเราก็จะเอาบักพริกมาใส่ไว้ก่อน เราก็สิเริ่มปรุงรสกัน โดยอันดับแรกเนาะจ้ะเราจะใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลนี่คืออัตราส่วนก็เบิ่งความพอดีของเล็บมือนางแล้วก็ อุปกรณ์เสริมนะจ้ะใส่ลงไปจ้ะเครื่องปรุงรส น้ำปลาจ้ะ อันนี้อย่าฟ้าวใส่หลายเด้อจ้ะบัดว่าซิมแล้วมันจางแล้วเราค่อยเติมใหม่ทีหลังได้ ต่อไปก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองเนาะจ้ะ จ้ะ ขั้นตอนต่อไปนะจ้ะเราก็สิ หั่นมะเขือเทศ หั่นให้ลักษณะเป็นชิ้นๆแบบนี้จ้ะ ใส่ลงไปในน้ำยำเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ ต่อไปก็จะเป็นหอมหัวใหญ่จ้ะ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักคือกันเด้อจ้ะ ใส่หน่อยใส่หลาย แต่ว่าสาวอีสานบ้านทุ่งก็ บ่ใส่หลายปานใดส่ำนี้ก็พอแล้ว จ้ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น ขึ้นฉ่ายนะจ้ะ หั่น อันนี้หั่นเตรียมไว้ซะก่อนนะจ้ะเดี๋ยวค่อยๆตบท้ายทีหลัง อันนี้เดี๋ยว เราจะพักไว้ซะก่อน จ้ะ บัดทีนี้น้ำยำของเราจ้ะ ก็ตามด้วยบักนาว บีบลงไปเลยจ้ะ วันนี้สาวอีสานบ้านทุ่งกะเฮ็ดยำเล็บมือนางเนาะจ้ะท่ามท่ามกลางสายฝนเลยจ้ะ เสียงฝนก็ฮึมฮึม คนให้เข้ากันนะจ้ะ คนให้มันเข้ากันแล้วก็ให้น้ำตาลเราละลาย จ้ะ หลังจากนั้นชิมรสเบิ่งจ้ะ อืมแซ่บจ้าเข้าท่าอีหลีบัดที่นี้นะจ้าเดี๋ยวสิเพิ่มสีสันอ่าใส่แครอทจักหน่อย บัดที่นี้แครอทของเรานะจ้า เราอยากให้สวยงามเราก็ เฮ็ดเป็นรูปดอกไม้ โดยที่เราก็เอามาปาดออกจั่งซี้ก่อน นะจ้า หลังจากนั้นปึ๊บ เราก็สิหั่นให้มันเป็นดอก อันนี้ก็สิเพิ่มสีสันความสวยงามของ ยำเรานะจ้ะส่ำนี้ก็พอแล้วจ้ะ แต่ที่นี่ก็เข้าสู่ขบวนการปรุงแล้วจ้ะอันนี้ก็จะเป็นเล็บมือนางที่เราเตรียมไว้ขึ้นฉ่ายแล้วเราจะเท เห็ดหูหนูขาวหมูยอลงไปเลยจ้ะ ตามด้วยแครอทจ้า ทีนี้ข้าวน้ำยำของเขานะจ้าที่เขาเตรียมไปแล้วก็เทลงไปเลยจ้า คนให้เข้ากัน ซ้ำนี่จ้า ยำเล็บมือนางสูตรสาวอีสานบ้านทุ่งเดี๋ยวซิมเบิ้งนะจ้า อืมแซ่บอีหลีจ้าถ้าเกิดว่าน้ำยำเฮาเนี่ยแบบ รสชาติเข้าท่าแซ่บถึงใจนี่เอามาปรุงกับรสก็แซ่บจ้า ซ้ำนี่ก็พร้อมเสิร์ฟจ้า